หากเทพไม่ช่วยมนุษย์แล้วก็ เราจะเป็นคนช่วยเอง เทพหน้าไหนคิดมาขวาง เราจะโค่นให้หมด
สวัสดีครับอยู่กับผม Non Armstrong วันนี้ของล็อตใหญ่
ไหนนี่พี่
มา สามกล่องหมื่นกว่า จัดไป
กราบสวัสดียังเป็นเออ
ตัดสะดุดสะดุดลากมา
เดี๋ยวตีผมเนี่ย
วันนี้ย้ายสถานที่มาถ่ายทำ
เอ่อในป่าในดง
เออในป่าในดง
เพื่อจะได้เข้าตีมนะฮะ
โอเค เอารีวิวจากกล่องนี้ก่อนแล้วกันมันแลเบาสุด อ่ะจัดไปเมธ
เออ ใช่เหรอ
หยิบมาผิดเล่ม
เอ่อ อันนี้ โหย
ดูเหยียดแม่สนิม
โดนไปตาย
บาดทะยักตายห่าตายโหง
ไป หีแม่
เย็ด จะได้รีวิว อ้าวอย่าเพิ่งแกะสิครับมีดีเทลกล่องด้วย
เฮ้ย
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ตุ๊กตางูพันคอนุ่มนิ่ม นิ่ม
นุ่ม ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
อะไรฮะ เอ่อแต่งเป็น เอ่อแฮชแท็กหนึ่ง god อ่าก็คือ number one god กันเถอะอ่า กล่องนี้ก็คือกล่อง กันกระแทกมันจะ ไอ้เหี้ยอะไรนะ อ่ะ มันจะเละมากเหรอมันจะเละมากเพราะมันทำหน้าที่ พี่พระสูเขียนเหี้ยแล้ววะ
อ่านนั่นนี่ครับมีด้านนี้ด้วย
เอองูบีบ
ข้างนี้ข้างนี้อ่านไปแล้วเนาะ
โอ้ยนี่เยอะพี่ อย่าเลยตำนานเป็นตำนานของงู
เออช่างมัน
เดี๋ยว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 
สายความรุนแรง
พี่จะ hardcore ทุกคลิปไม่ได้นะ โอ้ย
ข้างนี้ก็ลืม
อุ้ย เหี้ย What the fuck กระเป๋าใส่เหรียญ
เป่ารถเมล์เหรอ
กระเป๋าใส่เหรียญนะฮะ มงเคอ
อ๋ออนาคอนดา
อันเนี้ยอันเนี้ยโยนทิ้งไป
มึงติ้งตังแต่อยากติ้งตังให้อยากเทไปกุ้งอ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเททิ้งลงไป
ไป เอานี้ดีกว่า
เฮ้ยจะดีเลย
มีประโยชน์กว่า
มันจะดีนะ เออมิสเตอร์โดนัท
ตัวนั้นนี่เขาไปเรียนพี่
แม่มันใส่ยังไงวะเนี่ย
พี่ก็คล้องคอเลย
เอ้ยทำไมมันพันกันชาตินี้วะเนี่ย
อืมตาย
อืมอืมอืม โอ้ตาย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 มองไม่เห็นหน้าแล้ว ใช่ไหม
ใช่ งูกินกบ
<laughs>
งั้นผมจะเห็นอีกอย่างนึง
เดี๋ยวแม่กบโกรธเอานะเนี่ย
เอ่ออันนี้เป็นกระดาษ
ไหนกระดาษอะไรเอ่ย
ว่า
ใบปลิว
อ่าอันนี้ใบเสร็จรับเงิน อ๋อเดินกลับภาษีอย่างย่อ ข้างแม่มัน
ใบกำกับภาษี
ข้างแม่มัน
ช่างแม่งมัน โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็พอขอลา
ยังเหลืออีกสองกล่อง
ไอ้ยัง มาครับนี่เป็นโลโก้ดอกบัวเขียนว่าจากค่าย ที ดี Studio ครับนี่ ที ดี ใช้ตัว T ซะด้วยไม่ใช่ตัวเลขสามซะด้วย ใส่แล้วแลหูอื้อว่ะ <laughs> มันกันเสียงข้างรอบๆเลย
บอกก่อนเลย
นี่เราต้องอ่านรีวิวที่อยู่ผู้ผู้ส่งได้ไหม
ข้างแม่มันพี่ เรามารีวิวของ
โอ้โห อันตราย limited
โอ้โหดอกบัวอย่างนี้น่าจะรู้แล้วว่าของใคร
ก็ไม่แน่นะ
เฮ้ย
อืมมาเป็นธรรมจักรเลย
นี่เลยบ่งบอกถึงความว่าเป็นใคร
ไม่ต้องสืบ
<laughs> ไม่ต้องสืบเลยเดี๋ยวผมเพิ่ง
บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้
โอ้โห แพ็คอย่างดี ว้าว
ว้าว
นานๆทีจะได้เจอของแพ็คอย่างนี้
โอ้ยยังกับพามวัน
อ่ะจบแล้ว หมายถึงจบการรีวิว มันพี่แล้วดึงออกมาเลย
ต้องเจาะตูดอีกไหม
เขย่าเซียมซี วัดดวง ว่ามันจะหล่นจากโต๊ะหรือเปล่า
อ่ะดึงดึงดึง
อ่ะ โอ้ มีแค่นี้เหรอ ของมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้
โอ้ชิต
ดึงออกกันดิ ขาดหนักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อาวุธของเขา อันนี้อะไรนะ
คลองคลองอะไรนะ
จำไม่ได้เหมือนกันผมลืมแล้ว
ลืมชื่อ
พระองค์ทรงยิ้มนะ น่าจะต้องต่อมาเป็นรูปนี้นะครับ อ๋อ ไอผิวนะ หมดแล้วพี่
โอ้ย เกะกะ
ของหายในป่าเลยชิบหาย อันนี้คือด้านล่างนะฮะ สวยมาก โอเค ส่วนนี้คือด้านบนครับ เราจะต้องเอาพระองค์ทรงยืนนะฮะ
พระองค์ทรงยืน ทรงพระยืน
นี่คือสเกลของแก ชอบเสื้อวะ
จีวร จีวร
ชอบเสื้อแก
พร็อพเยอะ พร็อพเยอะ
เวลาเจอของเล็กๆ พยายามอย่าทิ้งนะฮะ
เหมือนพี่ <laughs> กูทิ้งก่อนเลย
มีนางหงนางหูมีเต็มเลยฮะ แว่นตรงแว่นตาจะงอยผมอีกอันหนึ่ง
กูขยำทิ้งไปซะแล้ว
เรียบร้อยครับ ดีไม่หัก เออ
ดูมันแลบลิ้น
ผมอัดวิดีโอแล้วพี่
เอา เอาเลย
มา
ระหว่างรอกาวแห้ง เรามาชำแหละฐานที่สองกันดีกว่า
อันนี้คือ
เป็น ฐาน limited อ่ะ
พี่ พี่พี่สั่งอะไรนะฐานแยก
เออ ฐาน limited ด้วย
ฐานแยกด้วย และแดดมาแล้วด้วย
อืม นี่แหละ แสงไฟจากธรรมชาติ
ร้อนชิบหาย
ธรรมชาติเลย เอา พอเจาะเสร็จล่วงเลย
อันนี้คือฐานแยกของ
อ่า
อันนี้คือดอกบัวฮะ
ฐานแยกของท่านสักยมุนีนะครับ
ใช่ครับเป็นดอกบัว มาเป็นดอกบัวเลยลึก
อีกแล้ว
ดีมากครับ การกระแทกดีมากครับ ขอบคุณครับ
ดึง เออ งื้องื้องื้อ
โอ้
แต่บอกก็ต้องประกอบ อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
โห หนักอยู่นะ
หนักดิ
ฐานทุกอันหนักหมดเลยนะ
ปลาหัวหมาตายอ่ะ อืม เฮ้ยสวยกว่าอันนั้นดิ
เนี่ยเอาจะยืนดอกบัวเลยยืนเลย
นี่อ่ะยืนตรงนี้มีรูให้ยืน นะครับดูอ่ะหมุนหมุนหมุนโชว์หน่อย อะไรที่กูควรไม่ขยี้ไม่มีเนาะ
มีไม่มี อ่า เขาก็จะมีรูให้ใส่สักยมณีฮะ
เออ
ดีเทลสวยมาก
ขยะก็เยอะมาก
<laughs> เก็บเยอะมาก
มึงจะฝอยมาทำไมนักเนี่ย
ร้อนล่ะ
ไม่ได้เหนื่อยแล้วเหนื่อยติดกาวเนี่ย
<laughs> ก็
สุดท้ายก็ไม่พ้นกาว
เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครบเซตวันนี้ ยังไงพี่พี่จะลองใส่ฐาน นี่ไหม
ลองครับ
ลองเนาะเดี๋ยวค่อยๆฉากออกมา
เงี้
โอเค โอเคได้แล้วครับก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ คือกล่องของแกจะมีแขนที่ข้างมาให้เพื่อ
ใช้โพสท่า
จริงๆมันไปไปอย่างนี้
อืม
แขนข้างนี้นะคือมันไม่ได้ใส่อมยิ้มผมอยากให้มันใส่อมยิ้มด้วยก็เลยใส่แขนพี่นนท์ก็เลยใส่แขนนี้เข้าไป
ใช่ ถ้าเกิดสมมุติ
ทำเพื่ออะไรวะพี่
ก็มันเหลือจะไปวางไว้ตรงไหน
เก็บใส่กล่อง
ไม่จะทิ้ง ทิ้งกล่อง เออนี่ แถมการ์ดด้วย run number ที่หกสิบเจ็ดนะครับจากเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ อืมรอเลย
แสงมาแล้ว
อืมแสงมาเต็ม
วางไว้นี้เลย
<laughs> มักง่ายไปละ ซื้อตู้มาใส่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้ชื่อว่า Shaka หรือศากยมุนีอ่าจากอ่าอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Record of Ragnarok หรือชื่อไทยก็คือมหาศึกคนชนเทพ ตัวนี้ก็จะโผล่มาในเนื้อเรื่องในภาคสอง chapter ที่ห้านะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไร เนื้อเรื่องมันจะเป็นอ่าเรื่องราวมันจะประมาณว่าอ่าฝั่งมนุษย์สู้กับอ่าฝั่งเทพนะ ตัวนี้จะเป็นตัวละครเทพอ่า ซึ่งอ่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่าพระพุทธเจ้าใน ศาสนาพุทธนั่นเอง แต่จะเป็น ศาสนาพุทธของแบบเวอร์ชันญี่ปุ่นอ่าจะไม่ใช่แบบอินเดียแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
พระองค์ทรงห้าวหน่อย
พระองค์ทรงห้าว <laughs> ทรงไม่สำรวม
นะ
อ่า แต่ แต่ก็ได้รับพื้นฐานอะไรมาแต่ว่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็จะดัดแปลงเหมือนตัวละครตัวอื่น อ่าจะไม่ได้ใช้เนื้อเรื่องจริงเป็นฐานเป็นแค่ใช้อ่า detail รายละเอียดนิดๆหน่อยๆมา อ่าส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นอ่า จะเป็นเทพศาสตราที่มีชื่อว่าพองชคติ สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้หกรูปแบบ อ่าตามเนื้อเรื่องในการ์ตูนนะครับ นี่ครับ detail รายละเอียดคร่าวๆนี่เอามาตั้งเทียบกับพระอิศวรของค่ายพี่พระสุโรของเรา
เจ้าเหมือนกัน
เป็นพระเจ้างั้นตั้งคู่กัน
อันนี้ออฟก็อด
God of the God
เออก็อดเดอะก๊อปเอ้ยก็อด <laughs> ก๊อปอะไรนะ
อ่าตั้งคู่กันแล้วโคตรโคตรเฟี้ยว
อืมคนนี้น้ำแดงคนนู้นทอง
ทอง ห้าวทั้งคู่ <laughs> สุดยอดนี่อันนี้ฐานที่เห็นเนี่ยมันฐานซ้อนกันนะ อ่า
ฐานข้างล่างนี่คือมาจากในกล่อง
อ่าอันนี้จะเป็นฐานแบบปกติเลย แต่อันนี้คือฐานแบบซื้อแยกมา อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ดี เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้จะเป็นแบบ
อ่า
figure ฐานธรรมดา เวลามาธรรมดาก็คือจะได้เซตเซตนี้ อันนี้จะเป็นเซตพิเศษจะเป็นฐานดอกบัวได้สวยกว่า หนักเหมือนกัน ตัวนี้อ่า จะมีมือมือเหลืองให้ไว้ตั้งการ์ดเลย ตัวนี้จะ run number อ่า ตัวได้มาตัวที่หกสิบเจ็ดจากเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็แบบได้ได้แบบหลักต้นๆ หลักไม่ถึงหลักร้อย
ก็ยังดี
เออ
ยังเป็นหลักสิบอยู่
เออ อ่า
จริงหนักจริง
หนักจริงส่วนตัว figure นะ เอาเอาตรงๆนะ เปราะ
<laughs> จริงเปราะจริง
จะมีแขนสองข้างแล้วก็มีส่วนหัวอ่าที่เป็นแม่เหล็ก ส่วนเนี้ยเครื่องประดับ เครื่องประดับจะมีต่างหูมีแว่นเนี่ย เปราะทุกชิ้น
อืมแล้วก็จะมีช่วงปลายผม
จะงอยผมจะงอยผมติดไม่ค่อยได้
จะ จะติดยากหน่อย
สุดท้าย สุดท้ายก็ลงกาวอยู่ดี นั่นแหละ <laughs> ที่บอกมันเปราะ
อ่าอาจจะทำให้มันเสียหน่อยก็
อืม
ด้วยความอยู่ของคงทนของมันก็กาวนะครับ
กาวกาวจบที่กาวจะตัวเป็นหมื่นยังไงก็จบที่กาว ห้องเรานี่ไม่พ้นกาวทุกที
ทุกตัว
ทุกตัวเลย
<laughs> ในห้องก็กาวทุกตัว
กาวทุกตัว นอนดมกาวทุกคืนนะให้ตาย แบบนี้ รายละเอียด detail ถือว่าดีนะ ตามเนื้อเรื่องเป๊ะ อืม
องค์ ดูดีๆนะฮะ องค์ซ้ายมือใส่รองเท้าแตะนะฮะองค์ขวามือไม่ใส่อะไรเลยนอกจากขี่วัว
กี่วะ อ่ากูจะจบคลิปยังไงวะเนี่ย
ไม่ได้ทำนานแล้วเนี่ยเจ๊งหมดเลย
<laughs> ลืมลืมหมดแล้ว
โอเคก็
จบจบที่ insert อ่าอีกรอบนึงแล้วกัน โอเค
<laughs>